วิธีแก้ปัญหาเวฟ 110i นะครับผมคันนี้ ก็จริงๆแก้ปัญหาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนั้นก็ไม่ได้สะดวกถ่ายให้คุณผู้ชมดูนะครับ ก็เอาเป็นว่ามาเล่าสู่กันฟังน่าจะเป็น เคสตัวอย่างแล้วก็ปัญหาของ รุ่นนี้นะครับเวฟ 110i เป็นน่าจะเป็นตัว เก่าอยู่นะครับ ไม่ใช่เวฟ 110i ตัวใหม่ นี่คอท่อยังไปทางนู้นอยู่ แล้วก็มีคอท่อตรงมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นคอท่ององอตรงนั้นนะครับ ก็นั่นแหละครับ คันนี้ก็คือมาเปลี่ยนคลัตช์นะครับ คลัตช์เวฟ 110i มี 3 แผ่นนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้ คลัตช์เดิมโหอะไร กองอยู่ตรงนู้นแล้วนะครับ อะไร ก็เดี๋ยว นั่นแหละครับ มี 3 แผ่น เดี๋ยวเอาไม่ ต้องดูก็ได้นะมั้ง ก็มี 3 แผ่น แล้วก็เปลี่ยนไป จริงๆผมยังไม่ได้ถอดมาเลยนะครับ พอดีรีบ ก็ นั่นแหละครับ ไม่ได้ถอดมาดูก็ ผมขี่ลองดูนะครับ ก็รู้ตอนออกตัวเนี่ย เวลาบิดออกตัวมันจะ ฟรีทิ้งก่อนนะครับ มันไม่ติดพอความเร็วได้สักพัก รอบเครื่องได้สักพักหนึ่งมันก็จะคลัตช์มันก็จะจับ ได้นะครับ มันก็จะขี่ปกติแต่ช่วงออกตัวเนี่ยมันจะฟรีทิ้งเหมือนเราเล่นคลัตช์อะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ คลัตช์น่าจะมีการสึกหรอรวมถึงมี การบางหรือว่าอะไรงั้นมันก็เลยออกตัวเป็นอย่างนั้นนะครับ เปลี่ยนคลัตช์3แผ่นคลัตช์ตัวในไปก็ไม่หายนะครับ เพราะว่าตอนแกะไม่ได้แกะดูนะครับ ไปซื้อคลัตช์มาก่อนเลยก่อนที่จะแกะนี่จริงๆตัวที่เสียจริงๆเลยก็คือคลัตช์3ก้อนจะอยู่บริเวณนี้นะครับ มี3ก้อน คือมันหมดแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับผมอาการออกตัวแล้วมันฟรีๆอย่างเงี้ย น่าจะเป็นที่คลัตช์แรงเหวี่ยง มากกว่านะครับ เพราะว่าช่วงออกตัวมันก็ต้องใช้แรงเหวี่ยง นี่ศูนย์กลางนะครับ ตัวคลัตช์3ก้อนก็จะจากออกจับกับชุด กระโหลกคลัตช์แล้วก็ไปหมุน ชุดตัวคลัตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ค่อยหมุนไปเฟืองเกียร์ ก็หมุนไปเฟืองสเตอร์นะครับ ประมาณนั้นนะครับผมก็ถ้าเป็นช่วงรอบสูงๆหรือว่าขับขี่ไปขึ้นเขาแล้วมันฟรีเนี่ยน่าจะเป็นคลัตช์ที่คลัตช์ตัวไหนแต่จริงๆคลัตช์ตัวนี้ก็สึกหรออยู่เหมือนกันนะครับ พอดีซื้อมาแล้วก็ได้เปลี่ยนไปเลยก็เปลี่ยนชุด2ตัว คลัตช์ ตัวในนี่ประมาณ300 บาทนะครับ4แผ่น 4แผ่น300 บาทนะครับผมตัวใน จัดมาให้4แผ่นแต่จริงๆมี3แผ่นก็ไม่เป็นไร ก็ตัวนี้ก็ ประมาณ400ถึง500 บาทนะครับจำไม่ได้ราคา ประมาณนั้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนประเก็นฝั่งขวาไปฝั่งคลัตช์ แล้วก็เปลี่ยน ยางในล้อหน้านะครับคันนี้ ยางรั่วมาแล้วก็มีผ้าเบรกหน้า แล้วก็ผ้าเบรกหลังนะครับผมแล้วก็ลูกปืนล้อหลัง ซ้ายขวารุ่นนี้ก็เป็นลูกปืนที่ซ้ายขวาไม่เท่ากันนะครับ เวฟ 110i ลูกปืนซ้ายขวาไม่เท่ากันก็ประมาณนี้ครับ ผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูอีกแล้ว รถคันนี้ติดรหัสนะครับผมก็คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วรถออกตัวปกติแต่บิดแล้วสะดุดขับไปแล้วบิดปกติใช่ไหมครับตึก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 เงี้ย คุณผู้ชมก็น่าจะเคยประสบปัญหานี้ ก็ลบเช็คโค้ดดูนะครับตรงนี้เหมือนเดิมเวฟ 110i อยู่ตรงนี้ก็ปลั๊กขั้ว DLC สีแดงนั่นแหละครับ ก็เช็คสายไฟจิ้มพอดีโค้ดติดขึ้นนะครับ ตัวนี้เลยไฟขึ้น ถึง3รหัสด้วยกันนะครับคันนี้โอ้โห แสดงว่าประวัติโชคโชนช่างไม่เคยลบรหัสอะไรเลยอย่างเงี้ย ก็มี21 7แล้วก็12นะครับผมมันก็จะวนๆไป ลืมถ่ายให้ดูตอนมันกระพริบนะครับ จะได้บางทีเป็นเคสตัวอย่างว่าเวลามันขึ้นรหัสมันวนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมเป็นคลิปแนะนำ สั้นๆนะครับบอกราคาอะไรอะไรอย่างงี้นะครับผม การแก้ปัญหาอาการ ลักษณะอาการอะไรเงี้ยผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่อุตส่าห์ เสียสละเวลารับชมมาถึงขนาดนี้ต้องขอขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ